ก็กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะคะพบกับช่อง คุกกี้ Channel กันอย่างเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้เราจะมา1-1กับผู้ใดกับบังหูเด้อแต่วันนี้เราก็จะมา1-1กับ ใครก็ไม่รู้นะที่บอกอย่างเมื่อกี้เนาะ แต่ตัวนี้ไม่ชอบกาง ice wall มากๆเลยนะคะทุกคน ยกเว้นเราอะเราไม่ชอบกาง ice wall เลยนะ คือรู้นะว่าเราไม่ชอบกาง ice wall คือแบบ ชอบใส่เลยประมาณนี้1-1เลยเอามา มันอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหน เป็นไง2-1และลืมพูด <laughs> ลืมพูด 2-1แล้ว นั่นไงมันอยู่ตรง ice wall นั่นไงมันออกมาแล้ว ตอนนั้นตอนที่พี่เล่นหมาป่าเดียวดายอ่ะพี่ก็ยิงหัวแตกนะแต่ประเด็นก็คืออะไรรู้ปะ คือประเด็นคือ แพ้เว้ย คือประเด็นคือตอนนั้นน่ะมันเข้ามาอยู่ในไอโวอ่ะเนี่ยพี่กลางล้อมรอบเลยอ่ะมันเข้ามาอยู่ใน เนี่ยพูดกำลังมาเลยเนี่ยพูดเลยเนี่ยนั่นไงว่าแล้ว เมื่อกี้กำลังพูดเลยว่าประเด็นก็คืออยู่ในไอวอลเลยประเด็นคือมันเข้ามาในไอวอลจริงๆอ่ะแต่นี้มันไม่ใช่ด่าน1-1นะ คือหมาป่าเดียวดายหมาป่าเดียวดายพี่พูดไม่ค่อยชัดแต่ ถ้าทุกคนอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาเลย นะก็คือ ตอนนั้นน่ะที่พี่ยิงหัวไปอ่ะมันไม่แตกเว้ย แล้วคือประเด็นคือรู้ไหมมันเข้าเท่าไหร่
มันคือเท่าไหร่
คือประเด็นก็คือตอนนั้นน่ะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ พี่ยิงหัวแตกแต่มันไม่แตกรู้ไหมมันเข้าเท่าไหร่290ประเด็นคือมันไม่แตกอะมันเป็นอะไรอะทุกคนคอมเมนต์มาด้วยนะมันเป็นอะไรไม่รู้นะเฮ้ยเอาเยอะเอาเยอะมา เฮ้ย อยู่ไหน พี่ว่าตานี้พี่ชนะแน่นอนเลย เพราะมันเจ็บเยอะนั่นอะ ยังไงพี่ก็ชนะแน่นอน ยังไงชนะนะน่านะพี่บอกแล้วพี่ชนะแน่นอน <laughs> พี่บอกแล้วชนะแน่นอน เนี่ยยังไงพี่ก็ต้องชนะแน่ๆ แต่รอบนี้พี่ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะคะทุกคน แต่ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะทุกคนว่า ฝั่งแรงแดงกับแรงไดเอ้ยไม่ใช่แรง diamond แรง diamond ฝั่งไหนแรงไหนจะชนะนะคะทุกคนเชียร์มาเลยแรงไหนจะชนะแรงแดงกับแรง diamond เชียร์มาเลยฮะ เข้าเรื่องกันเลยค่ะทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะทุกคนเข้าเรื่องกันเลยเข้าเรื่อง Free Fire ของเรากันเลยนะ คือเฮ้ยยังไงพี่เจอละมันอยู่ในโกดังเมื่อกี้ แล้ว ทำอะไรอยู่ในโกดังนะ เฮ้ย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 กางไอ้วอลใหญ่เลยสงสัยจะกลัว เนี่ยเนี่ยเนี่ยกางทะลุกำแพงมาเลยดูดิ เนี่ยเนี่ย พี่ว่ารอบนี้มันยังไง พี่ดูออกเลยยังไงมันต้อง ยังไงพี่บอกแล้ว ว่ามันเจ็บเพราะว่ายังไงพี่ก็ไม่ได้ชนะ เพราะว่าพี่โดนนัดเดียวพี่ต้องแตกแน่แน่ นั่นน่ะนั่นหัวแตกแล้วหัวแตกนั่นไงพี่ว่าแล้วยังไงพี่ก็ต้องแพ้ 3-3แล้วนะคะทุกคน จะตุยไหมเชียร์กันมาเลย จะตุยหรือไม่ตุย ก็เชียร์กันมาได้เลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ซื้ออะไรมาทั้งสามอัน โอ้แล้วพี่ก็ซื้อปืนเล็กไม่ได้อันเนี้ยปืนสลับไปสลับมา หาเล่นสลับไปจนอันนี้เปิดพี่ว่า หัวแตก <laughs> ยังไงหัวแตกแน่นอนเลย แต่พี่จะขึ้นไปในห่วงยางนะ ห่วงยางหรือเปล่า พี่ไม่แน่จะขึ้นไปหรือเปล่าไม่รู้น่าจะขึ้นนะเว้ยก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่พี่นางพี่จะขึ้นห่วงยางตรงนู้นนะตรงนั้นตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ พี่จะขึ้นห่วงยางตรงนั้น อ้าวสรุปพี่จะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยพี่ไม่รู้นะ อันนี้เนี่ยพี่จะขึ้นตรงนี้ พี่ลืมแล้วพี่จะขึ้นตรงไหน ลืมลืมลืม พี่ขึ้นห่วงยางอะ เออนั่นไงพี่เจอแล้วนั่นเจ็บนะ60เจ็บนะ60เจ็บนะ60พี่ว่านัดเนี้ยพี่หัวแตกแน่ เนี่ยพี่ไม่หัวแตกไม่ใช่มันหรอกหัวแตกพี่หัวแตก เชื่อไหมพี่หัวแตกแน่นอนโอ้หัวแตกอย่างบ่อย เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้วอไอ้วอมาไอ้วอเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้วอไอ้วอพันยาก่อน พี่กลัวมันยิงขา อย่างไรมันก็ไม่ยิงหรอก เชื่อไหม คือมันยิงขาได้นะ ตอนนั้นพี่ยิงขามันยิงได้ คือประเด็นคือมันเข้าเท่าไหร่ไหมยิงขา25แรงกว่าตัวอ่ะ ตัวประมาณเข้า24 25ประเด็นน่ะ แต่แรงกว่าตัวอีกอะคิดดูดิ แรงกว่าตัวอ่ะ ยิงขาคิดดู แล้วพี่ก็ตกนั่นไงว่าแล้วพอมันไม่ถึงไง เฮ้ยพี่จะไปเก็บอันนี้ เก็บกันเก็บกันขอเด้อ เฮ้ย พี่ไม่มีกองยาพี่พันไม่ได้ ว้ายชิบหายแล้วพี่จะตุยแน่นอนพี่คราวนี้พี่ตุยแน่เลย แล้วนั่นไงพี่ว่าแล้วตุย เงาเงาเงา นั่นไงกดซ่าซื้อบื้อไป <laughs> เดี๋ยวพี่ซูมไปให้ดูนะหน้าซื้อบื้อ เดี๋ยว รอบนี้พี่ว่ามันคงจะแบบ ยังไงรอบนี้พี่ว่าพี่ชนะแน่นอนเชื่อปะ พี่ต้องชนะรอบนี้ให้ได้ ถ้าพี่ไม่ชนะรอบเนี้ย พี่ก็ แหละ แหละก็คือตุยอะ มันมีสามพี่ชอบเรียกแบบแหละคือตุยเอออะไรประมาณเนี้ยเออแบบคือตุยอะไรประมาณเนี้ยเนาะ แหละ พี่ขึ้นไปบนหลังคาดีกว่า เออ พี่ไม่เป็นไรไม่รู้พี่เต๋อนี่พี่ชอบโอ้ เดี๋ยวประเด็นคือกดเอามาเยอะแยะ อันนี้คือ1-1นะ1-1มันจะกดรัวเหมือนไอวอลอะ อู้ อย่างเยอะอะประเด็นอะโอ้ โอ้ ตลกมากเลยนะ คือคนไม่ได้มีเยอะไงประเด็นนะคือมันแค่คนเดียวอะแล้วกดอะไรมาเยอะแยะครับฮะกดอะไรมาเยอะแยะ คือประเด็นคือแบบ มันนานมากเลยกว่าชนะ เออ พี่มันนานมากเลยกว่าจะชนะ ดูดิตั้ง7ตา แล้วประเด็นคือถ้าเป็นเงินจริงอะซื้อปืนอะแพ้อะคือประเด็นคือหลายแสนนะหลายหมื่นนะประเด็นอะเออ แต่พี่ว่านะ แต่ในเกมอะ พี่หลบหลังไอ้วอดีกว่า หลบหลังไอ้วอเด้อมันอยู่หลังแน่เลยพี่หลบหลังไอ้วอดีกว่า หลบหลังไอ้วอดีกว่า อ้าว เดี๋ยวหัวแตก อ้าวมันอยู่ตรงนี้เหรอ มันวาร์ปมาได้ปะมันใช้ skill วันนั้นมาเขาเรียกว่า skill อะไรไม่รู้แหละพี่ไม่ได้อ่าน เออเดี๋ยว เดือนนี้แหละ เดี๋ยวพี่ก็คงจะลงคลิปนะ แต่ตัดต่ออันนี้ให้เสร็จก่อนถึงจะลงคลิปอะ ลงคลิปประมาณเดือนเมษานี่แหละเนาะ ก็น้องๆเปิดเทอมวันไหนกันก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน แต่พี่เปิดเทอมเอ้ยปิดเทอมประมาณ2 เดือนครึ่งเนาะ อันนี้ก็เดือนเมษาแล้วน่าจะเปิดอีกเดือนหนึ่งอะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวประเด็นคือมัน อยู่ตรงไหน รอบนี้พี่ว่า พี่หัวแตกแน่เชื่อไหมเอ้ยไม่ดิพี่ต้องชนะแน่นอนรอบเนี้ยอย่าพูดอย่างนั้น เดี๋ยวตัวเองเสียใจ ระวังระวังระวัง เออพี่เคย1-1กับใครไม่รู้นะ แต่พี่ก็ชนะนะ ก็เหมือนเขาลาเขาแรงบอลนะเขาก็พี่ก็เลยชนะอุ้ยเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ29นั่นไงพี่ว่าแล้วพี่ต้องชนะ เน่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  ร้องผิดเพลงซะแล้วจะร้องเน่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  อันนี้ร้องผิดเพลงอันนี้เน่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่คุ้นเคยกับแน่เน่เน่ กันเน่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 เนี่ยพี่เนี่ย ประเด็นคือพี่จะพูดว่า แน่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 เออเนี่ยพูดได้แล้ว คือพี่คุ้นเคยกับมันนั้นมากเลยพี่ก็เลยแบบพูดผิดนะคะทุกคน เอออันนี้ รอบนี้เหลืออีกไม่กี่ตาเลยถ้ามันชนะก็ หมดชีวิตแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้ว พี่ว่ารอบนี้ยังไง ไม่รู้นะว่าใครจะชนะรอบนะแต่พี่รู้ก็คือ พี่ว่าพี่แพ้แน่นอนเลยดูดิ5-4แล้วอะ เพราะว่ามันเก่งมากเลยนะ มันแรงแดงกับแรง ไดมอนด์อะเพราะพี่แรงไดมอนด์อยู่ พี่ไม่ค่อยเล่นแรงอะมันก็เลยขึ้นแรงไดมอนด์นะคะทุกคน อ๋อนี่แน่ไม่โดนหัวเอ้ยเกือบโดนหัวแล้วนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบเกือบเอ้ยแล้วพี่ซื้อผิดปืนไปปะเนี่ย เฮ้ยพี่ซื้อผิดปืนประเด็นน่ะพี่ไม่ได้ซื้อปืนนั้นพี่ซื้อผิดปืน เฮ้ยเอาระเบิดเอาระเบิดไปเออไม่พี่ทุกคนพี่พันยาตรงไหนดี เฮ้ยตรงนี้ไม่ปลอดภัยพี่ว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัย พันตรงนี้แหละเออนี่แหละ พี่ว่า ลาบเนี่ยพี่แตกแน่ๆยังไงก็แตกเพราะว่าดูดิ เลือดไม่เต็มเพราะว่าเลือดเขาว่าเต็มเพราะว่าเรายังไม่ได้ยิงเลยสักนัดดูดิ ดูดิเลือดเราไม่เต็มเราแตกแน่นอน เออเกือบเกือบเกือบโดนหัวปั้งไม่โดน ปั้งไม่โดน ปั้ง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 ไม่โดนฮะ จะโดนไหมนะรอบนี้จะโดนไหมจะโดนไหมไม่โดน ไม่โดนอ่ะไม่โดนไม่โดน เอาอุ้ยปุ้ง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 ปังเฮ้ยแปดแปดโอ้แปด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 นั่นน่ะ พี่ว่า <laughs> พี่ว่าเออเจ็บเจ็บ ไปดีกว่าเออพี่ก็มีกองไฟนี่หว่าเอ้ยกองไฟลืมเป็นกองไฟกองไฟลืมเลยเป็นกองไฟ พี่ลืมว่ามันเป็นกองไฟไม่กลางไอ้วะกลางไอ้วะ อยากกลางไอ้วะนักเราอ่ะโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บนะน่ะ เฮ้ยหมายถึงใครเจ็บพี่อะเจ็บ ดูดิดูดิดูดิเอ้ยเอ้ยวงมาวงมาวงมาชิบหายแล้ววงมา ไอ้วะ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 ไอ้เอ้ยเอ้ยพี่มินนี่วะลืม ไอ้วะไอ้วะไอ้วะ ไอ้วะมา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 ไอ้มาไอ้เอ๊ะ ตุยครับ ประเด็นคือพี่ทำอะไรไม่รู้อะ ทำอะไรไม่รู้ ประเด็นคือมันทำอะไรไม่รู้เมื่อกี้ทำอะไรไม่รู้ ไปสิครับรออะไรไปสิครับไปสิครับไปสิครับ ซื้อรัวๆเลยครับไปสิครับรออะไรครับไปเร็วๆครับ เออประเด็นคือพี่ไม่ได้ซื้อปืนเล็กเลยนะประเด็นเนี่ยไม่ได้ซื้อปืนเล็กเลย ไม่ได้ซื้อปืนเล็กเลยสักนัด เออแต่รอบแรกเราไปซื้ออยู่นะปืนเล็กอะเออพี่ซื้ออยู่นะปืนเล็กอะตอนแรก แต่ตอนนี้ไม่ได้ซื้อแล้วเพราะว่า ห่วงซื้อแต่ซองยาวกับ เขาเรียกว่าปืนอะไรไม่รู้อะทุกคนคอมเมนต์มานะคะทุกคนถ้าทุกคนเล่น Free Fire ทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน ว่าอันนี้มันคือปืนอะไรปืนที่พี่เอาอันแรกนะคะทุกคนเพราะว่า มันยิงไม่เจ็บพี่ก็เลยเอาปืนนี้นะ แต่ปืนยาวพี่ปืนเล็กปืนพกเล็กอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเกือบแปะหัว แปะมันปึ๊บไม่โดนฮะปึ๊บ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 ไม่โดน แปะจะแปะแล้วจะแปะไปหนึ่งปึ๊บจะแปะไปหนึ่งปึ๊บแปะไปหนึ่งปึ๊บไม่โดนแปะไปหนึ่งปึ๊บ ไม่โดนเฮ้ยมันหลบอยู่ตรงนี้ไม่โดน ยังไงก็ไม่โดนคอยดูดิยังไงก็ไม่โดนไม่โดนยังไงไม่โดนหมายถึงใครไม่โดนหมายถึงเราเออเจ็บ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  เฮ้ยโอ้ยพี่จะแพ้แล้วดูดิพี่บอกแล้วพี่แพ้แน่นอนพี่แพ้แน่นอนเลย ถ้าพี่แพ้พี่อยากจะ พี่อยากจะแก้ตัวเลยพี่ถ้าพี่หนึ่งหนึ่งกับใครพี่จะชนะให้ได้ถ้าพี่หนึ่งหนึ่งกับใครนะพี่จะ พูดเลยว่า พี่จะถ่ายคลิปเลยว่านี่ถ้าพี่ไม่ชนะพี่ก็ แหละ เอะแปลว่าตุยนะตุยตุยทุกอย่างเอ้าปังไม่โดนไม่โดนไม่โดน ปังไม่โดนกลางไอ้บ่อยแล้วนะลังอ่ะเรากลางไอ้บ่อยเช้านะ กลางบ่อยแล้วนะเอ้ยปังปังไม่โดนเออเออเฮ้ยเจ็บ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 นะ เจ็บเจ็บพันยาก่อนแป๊บ เราไม่ได้ใช้กองไฟเลยนะใช้แต่ตอนเมื่อกี้ปังปังไม่โดนไม่เจ็บ เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่เจ็บเลย หมายถึงใครไม่เจ็บหมายถึงมันนะไม่เจ็บ ปังอุ้ยเจ็บนะเจ็บนะ ปังไม่โดน พี่ว่าพี่ต้องลงไปเคลียร์แล้วอุ้ยวงมาพี่บอกแล้วพี่ต้องลงไปเคลียร์ลงเอ้ยตายวงพี่ว่าตายวงตายวงพี่ว่าตายวงตายเออบอกแล้วตายวง เงี้ยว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 ตายแล้วพี่บอกว่าตายแน่นอน ตายวงแน่แน่พี่บอกแล้วตายวง ยังไงก็ตายวงแน่เลย พี่ตายวงก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะทุกคนบุยบุย ยังไม่บุยบุยนะสำหรับใครที่อยากหนึ่งหนึ่งกับพี่ก็มาเลยค่ะทุกคน บ๊ายบายเด้อ ยัง บ๊ายบาย